เชื่อมต่อเลยครับคลิปจนคลิปเลยครับผมก็ถ่าย จริงๆถามว่าทำไมผมต้องรีบตัด14กว่าครับเพราะว่า ผมไม่อยากจะ ตัดต่อวิดีโอครับก็ชนคลิปเลยครับนี่ฮะ กรุงเทพสระบุรีนครศรีธรรมราชนครศรีมานะครับทางออกนะครับขึ้นสะพานนี้ครับ บางปะอินนะครับบางปะอิน ไป นครราชสีมาบนสะพานนี้ฮะสะพานนี้ครับเป็นสะพานมอเตอร์เวย์ครับนี่ เขาบอกว่าจะเลี้ยวซ้ายเนี่ยครับอำเภอ หนองแซงกับอำเภอสันมะค่านะครับนี่เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับเห็นรถกำลังจะเลี้ยวอยู่ นี่ฮะถนนเส้น ที่เขาตัดมอเตอร์เวย์นะครับเห็นไหมกรุงเทพสระบุรี นครราชสีมาชิดซ้ายฮะขึ้นสะพานน้ำเบิร์นนะ ป้ายสีน้ำเงินนะครับนี่สีเขียวก็ตรงไปฮะ ตรงไปอำเภอภาชี สีเขียวนะครับตรงไปอำเภอภาชีครับ <laughs> โอเคครับนี่นะถนนสี่เลนครับนี่ก็ยังไม่เปิดใช้งานนะครับที่จะขึ้นไปกรุงเทพสระบุรีนครราชสีมานะเห็นไหมปิดอยู่ปิดกั้นอยู่ด้วยแท่ง barrier ครับ คือก็ยังไม่เชื่อมต่อกันนะครับ เพราะถือว่านานแล้วนะก็หลายปีแล้วครับ เพราะถนนนี้ก็ผมเห็นเกิดขึ้นสมัย พูดกันตรงๆครับไม่ได้เข้าข้างครับสมัยนี้ฮะ ที่ว่าปรับ บางปะอินก็เนี่ยสมัยของ ประยุทธ์หรือเปล่าครับ ไหนใครรู้บ้างก็ลองคอมเมนต์มาดูครับ ก็กิติก็มาจากใต้ครับก็ขับรถอยู่ 4-5 ปีก็เห็นก็กำลังเริ่มทำอยู่ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเกือบ 100% แล้วล่ะแล้วบางช่วงนะบางทีสงกรานต์ก็เปิดให้ใช้อยู่ ตอนนี้อยู่ที่บ้าน โคกกลางนะครับ เส้นนี้เมื่อก่อนถนนก็ไม่ได้สบายอย่างนี้นะครับ สี่เลนเหมือนกันครับสี่เลนแต่ว่าไม่มีเกาะกลางนะครับมีตีเส้นไว้ครับกว้างเหมือนกันแบบนี้แหละ แต่ตอนนี้ก็มีเกาะกลางขึ้นมาเป็นสี่เลนแบบได้ มาตรฐานว่าเถอะนะ ข้างซ้ายนะจะมีขายไม้เก่าเยอะเลยแถวนี้ครับ นั่นนะข้างหน้าก็บอกว่า ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปลัดเลาะได้ไปอำเภออุทัยครับตรงไปนครหลวงครับ ป้ายบอกครับป้ายบอกพูดตามป้ายครับ ถนน33นะครับหมายเลข33นะครับเส้นนี้ครับ 10 กิโลครับอำเภอภาชีครับ เดี๋ยวเราไปนครหลวงและบางปะอินนะครับ เพื่อไปถนนหมายเลข ทางหลวงสายเอเชียนะครับ วันนี้วันที่ 14 ครับ 14 พค 65 ฮะพฤษภาคม 65 คือ 2565 นะครับ จะเข้ากลางปีแล้วครับอีกเดือน อีกประมาณ 1 เดือนก็น่าจะเข้ากลางปีของปี 65 แล้วครับ อายุเนี่ยนี้ไปไวมากเลยครับ ไม่เหมือนสมัยเด็กๆครับ เดี๋ยวซ้ายครับอุทัยตรงไปครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปอำเภอท่าเรือครับ อันนี้คือวิหารนะครับ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เลี้ยวซ้ายนะครับ อยู่ริมคลองนะคลองระพีพัฒน์นะคลองนี้ก็คือคลองระพีพัฒน์นะฮะ ตรงกิโลเมตรที่ 76 นะครับ คลองระพีพัฒน์เนี่ยทราบกล่าวว่าก็ขุดขึ้นมานะครับ เป็นคลอง ขุดขึ้นมาเพื่อระบายน้ำครับ แต่ว่าเป็นคลองที่ใหญ่นะ ทราบข่าวอย่างนั้นไม่แน่ชัดนะครับ ผมก็คนใต้ครับ แต่ไม่ได้ค้นข้อมูลครับ ทราบข่าวแว่วๆแล้วก็ไม่ได้ค้นต่อเนื่อง ถ้าใครมีความรู้และความคลิปอยู่ก็ขอโทษนะฮะ ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกด้วยครับ ว่าเป็นคลองที่เป็นคลองธรรมชาติ หรือว่าคลองที่เขาขุดเชื่อมต่อครับ โอ้ยไปนู่นเลยครับ ไปลพบุรี ไปสระบุรีนะครับ คลองระพีพัฒน์นะครับ แล้วก็ไปนู่นแล้วฮะออกหนองแคครับหนองแคก็ไปนู่นคลองหลวงปทุมธานีอ่ะ ถ้าใครมีความรู้ก็ให้ความรู้กิติด้วยนะครับตอนนี้จอดติดไฟแดงอยู่บน สะพานคลองระพีพัฒน์ครับ ก็คลองระพีพัฒน์เนี่ยเป็นคลองที่ยาวนะครับ ดูข่าวบ่อยครับตอนอยู่ใต้ครับ รถขับลงไปในน้ำนี่บ่อยมากครับ ก็เพื่อนๆลองพิมพ์กันว่ารถ ตกแม่น้ำตกคลองระพีพัฒน์ดีกว่าครับอย่าเป็นแม่น้ำนะเป็นคลองนะคลองขนาดใหญ่ ลองพิมพ์ดูนะครับรถตกน้ำคลองระพีพัฒน์ เยอะมากครับ ก็เป็นการขับรถระมัดระวังนะครับช่วงฝนตกก็ ขับรถระมัดระวังครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ขับรถระยะไกลก็เช็คระบบรถจะดีเดี๋ยวไอ้ดีนะครับระบบเบรกระบบ ดูน้ำมันเครื่องให้ดีครับ กิติก็เคยประสบอุบัติเหตุมาแล้วครับขยาดแล้วเดี๋ยวนี้ครับไม่กล้าขี่เร็วเกินความตามที่กฎหมายบังคับแล้วครับโอ้โหเมื่อก่อน ก็เร็วอยู่ครับเพื่อทำเวลาในการไปทำงาน เดี๋ยวนี้ไม่กล้าครับง่วงก็นอนนะครับ นอนให้ง่ายนอนให้หลับสนิทก็คือถอนหอกนะครับดีที่สุดเลย <laughs> ถอนเองก็ได้ครับโอ้โหมันนะตาแจ้งเลยครับ กลับไปถอนไปก็ได้ครับซื้อเน็ตมาสักอันหนึ่ง <laughs> ตอนนี้นะครับข้ามคลองระพีพัฒน์มาแล้วครับ ถนนสวยงามครับเสียดายนะเกาะกลางที่เขาไม่ได้ดูแลครับดูนะ โอ้โหดูใบปักใบกระเฉดเยอะเลยครับแกว่งอยู่กลางถนนนะร่องดินที่ว่า เอามาถมอะดินเป็นดินประเภทน่าจะเป็น ดิน ริม หน้าดินอะไรสักอย่างที่มี ที่เห็นเห็นก็ที่เห็นเด่นเด่นก็นั่นแหละอย่างที่บอก <laughs> ปักกระเฉดครับ คือขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ก็คงไม่ได้ดูแลครับยังไม่มีหน่วยงานดูแลกลางเกาะกลางถนนปล่อยรกรุงรังภาษาใต้ครับ <laughs> ถ้าตัดแล้วจะสวยงามนะ สวยงาม ก็อาจจะมีหน่วยดูแลความสะอาดก็ยังไม่มั่นใจครับ โอ้โห เสียดายนะ ก็ถนนนี้เพิ่งเปิดใช้งานครับถนนเก่านะครับที่ก็เรียกปรับปรุงขึ้นมาใหม่ฮะ จาก4เลน4เลน ที่ตีเส้นธรรมดาครับใหญ่ขนาดนี้เลยครับตีเส้นขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเกาะกลางครับแบ่งโซนกันไม่ห้ามล้ำเขตกันนะ <laughs> ขวากับซ้ายสวนกันจะได้ไม่ต้องล้ำเขตกัน นี่ เขาคงตัดแหละครับแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาครับต้องตัดบ่อยก็ไม่ดีครับ เรื่องงบประมาณครับ การตัดก็ไม่รู้ตัดการเหมาหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจครับอย่าไปรู้เลยครับโอเคครับดูเส้นทางต่อครับ <laughs> ข้างหน้าครับข้างหน้าครับนี่ อีก4 กิโลครับอีก20 กิโลนครหลวงอีก4 กิโลครับภาชี คลองหนองเหมือก อ่านไม่ทันครับขอโทษด้วยนะถ้าผิดพลาดประการใด นี่พีทีอยู่ก็ซ้ายมือครับ อ๋อนี่บ้านโคกม่วงครับบ้านโคกม่วงฮะอำเภอโดนสว่าง ขอโทษนะตำบลโดนสว่างอำเภอภาชีครับ วัดดังๆเยอะครับที่เห็นนะวัดสวยงามครับดังไม่ดังผมไม่รู้แต่ผมเห็นว่าสวยผมก็วัดดังครับ วัดนักพัฒนาอะไรแบบนี้ครับ วัดนี้คือวัดโคกม่วงครับวัดตำบลโคกม่วงอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ นี่ นี่เราขับรถมาจากถนนพหลโยธินฝั่ง ของ สระบุรีนะครับตัดออกมาทางถนน หมายเลข33นะครับนี่เพื่อไป ถนนสายเอเชียครับก็ เป็นทางจะว่าเป็นทางลัดก็ไม่ใช่ครับเป็นทางเชื่อมต่อ เพราะมันเชื่อมต่อโยงใยกันได้หมดครับแต่ว่ามันสะดวกสบายครับ ก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับก็เห็น เกิดจากการขับบ่อยครับขับรถบ่อยเดินเส้นทางบ่อยก็ ครั้งแรกก็เชื่อ พี่ GPS นี่แหละครับ ได้รู้เส้นทางลัดครับบางปะหัน29ครับนครหลวง15ครับพระนครศรีอยุธยา45ครับ อันนี้คือโรงเรียนภาชีสุนทรวิทยานุกูลครับนี่ตรงนี่ฮะดูป้ายดีๆนะครับก็บอกว่าถ้ากลับตรงไปนะฮะ อุทัยอยุธยาอุทัยอำเภออุทัยครับแล้วก็จังหวัดอยุธยาถ้า ชิดขวา มันจะขึ้นข้ามสะพานข้ามทางรถไฟไปก็เป็นนครหลวงครับไปสู่โน่นเลยครับ บางปะหัน นะครับ ถนนสะดวกสบายจริงๆครับถนน33ครับ นี่ฮะ10 ล้อนี่ชิดซ้ายนะครับแสดงว่าไปทาง อุทัยกับพระนครศรีอยุธยาชิดขวาเนี่ยเราไปนี่นะครับคอนหลวงคอนหลวง <laughs> ไม่ใช่คอนหวันนะครับนครหลวง เนี่ยเป็นทางสามแยกอยู่ สามแพร่งอยู่ เพราะฉะนั้นต้องสังเกตเอาเองนะครับ เอาเป็นว่าไม่หลงแน่ครับ <laughs> นี่จุดบริการประชาชนครับตรงนี้ครับ ของกรมทางหลวงนั่นแหละนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ ชิดซ้ายแซง10 ล้อหน่อย16 ล้อรถพ่วงฮะ18 ล้อรถพ่วงเขา อยู่เลนขวาแน่นะนี่มันมีเลนเดียวนะครับระวังให้ดีนะถ้าชิดซ้ายมากๆเขาอยู่เทิร์นกลับใต้สะพานนะ สะพานนี้สร้างประมาณ ที่ เคยขับผ่านก็ประมาณ2 ปีกว่าๆครับที่สร้างอยู่ ข้ามทางรถไฟครับ ข้ามทางรถไฟเพราะข้างล่างเนี่ยประสบอุบัติเหตุบ่อย รถไฟฮะปะทะกับรถ เก๋งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ฮะบ่อย เขาเลยสร้างสะพาน ข้ามรถไฟครับ เพื่อเป็นการตัดปัญหาอุบัติเหตุ รถยนต์กับรถไฟครับ นครหลวง6กิโลบางปะหัน20ครับดูตามป้ายครับโอ้โหขอโทษแต่กล้องเอียงนิดนึงครับ <laughs> สั่นๆเครือไปนิดนึงโอ้โหเลยไป15 17แล้วครับอ่ะ ยาวโลดเลยกันทั้งนั้น นั่นนั่นนั่น <laughs> วัยรุ่นใจร้อนอ้าวอ้าวอ้าว อ้าวทำไมแกว่งอย่างนั้นอ่ะอ้าวดูดิดูดิทำไม ทำเพื่ออะไรได้อะไรขึ้นมาอ้าวเราตามไปดูครับว่าทำไมเขาทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ดูล้อสะบัดสะบัดสะบัดนะครับหรือว่าล้อไม่ดียางไม่ดีครับนั่น อ้าวทำไมเขาตั้งใจอย่างนั้นนะครับดูดิครับดูครับผมให้ดูครับ หรือว่ารู้จักกันครับ <laughs> เอาอีกแล้วครับดูดิ ปล่อยก็ไปครับปล่อยก็ไปอ๋อ ได้เลยนะ รถฝึกหัดเหรอก็ไม่น่าจะเป็นไปได้และไม่น่าทำครับ สนุกนะสนุกเขาคงสนุกครับ <laughs> โอ้พี่หลวงครับพี่หลวงคนใต้เรียกพี่หลวงครับผมกลัวฮะคนแบบนี้แล้วแต่ผมไม่แซงครับผมดูว่าเขาจะ เอาอะไรกับเขาของเขาดูดิครับแกว่งไปแกว่งมาครับมอเตอร์ไซค์ฮะผมไม่กล้าเข้าใกล้ฮะกลัวเขาล้มแล้วผมเหยียบทับมา <laughs> ดูดิครับวันครั้งแรกครับที่ เนี่ยฮะโอ้ดูดิครับไม่ทราบว่าอะไรรถแกว่งขนาดนั้นครับ โอ้จะยูเทิร์นนะครับ พี่หลวงทำอะไรหวาดเสียวนะครับเนี่ย หมวกกันน็อกไม่ใส่แต่ใส่หมวกดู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 เขาดิครับโอ้โห ช่างหาเรื่องได้ใจครับคลิปนี้แน่นอนอ๋อเขาคงมีเรื่องอะไรสักอย่างโอ้เกือบชนนะครับอ๋อผมดูไปข้างหลังฮะ รถยนต์เขายูเทิร์นเขาเกือบชนเพราะความที่เขาอะไรก็แล้วไม่รู้ครับ <laughs> คลิปนี้ผมต้องปล่อยนะครับเพราะว่ามันผมรีวิวถนนมานะครับ <laughs> ก็คงได้เห็นนะครับ นี่ฮะไปต่อครับเรื่องของเขาครับ ทำอะไรได้สิ่งนั้นครับโอเคครับ นี่ฮะคนไหนคนใต้นะครับถ้ามาทาง สระบุรีมาทางโคราชนะต้องการตัด ก็มาตัดช่วงนี้ครับ หินกอง ภาชี นครหลวงบางปะอิน ก็ ถึงเส้น นู้นเลยครับเส้น สายเอเชียครับลงใต้ก็ กลับไปเลยครับลงใต้ไปเลยเลี้ยวซ้ายครับ ถ้าขึ้นเหนือก็เลี้ยวซ้ายเหมือนกันครับแต่ยูเทิร์นขึ้นขวา แต่ถ้าไปถึงบางปะอินแล้วไม่ต้องเลี้ยวซ้ายครับข้ามฝั่งถนนไปเลยครับแล้วก็ชิดขวายูเทิร์นขึ้นไปครับ นี่ฮะเส้นนี้เขาสร้างบ้านนอกดาวเยอะครับ นครหลวง7กิโลครับอุทัย18เลี้ยวซ้ายนะครับอุทัยแล้วก็ท่าเรือเลี้ยวขวาครับ13กิโลครับ เดี๋ยวนี้ กำแพงหรือว่าเดินดินนะโอ้โห ก็ทำสูงครับเพราะแถวนี้ว่าเคยเกิดน้ำท่วมหนักมาแล้วครับ โรงงานแถวนี้เยอะครับ อันนะข้างหน้าเลี้ยวซ้ายอุทัยตรงไปบางปะหันเลี้ยวขวาก็คือ ท่าเรือครับ นครศรีอยุธยาก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ได้ครับ นั่นคือทางลัดนะครับพูดถึงทางลัด ถ้าจะเกิดว่ากลับให้เกิด ถนนสะดวกสบายก็ต้องเส้นหลักอย่างนี้ครับ นี่ฮะถนนสี่เลนสบายจริงๆครับ มีเกาะกลางตรงกลางไม่ต้อง แย่งเลนกันครับ ตอนนี้ก็เข้าเขตบางปะหันแล้วครับเข้าเขตบางปะหันแล้วครับ ตำบลบ้านชุ้งครับตัวนี้ เข้าเขตบางปะหันนี่ก็คือยังไม่ถึงนะครับมันอยู่ในเขตนครหลวงอยู่ครับ เอาเป็นว่าใกล้บางปะหันแต่อยู่ในเขตของ นครหลวง มีก็ไม่บอก ถึงมีก็ไม่บอก โอ้ร้านนี้เนี่ยวินเทจเลย อืม ไม่จอดเนาะ ไปร้านนู้นแหละ
เพลงไม่ได้